ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆท่าน ขอน้อมกราบ หลวงตาเจ้าค่ะ แล้วก็ แม่ชีก็ญาติธรรมทุกท่านค่ะ จะเริ่มยังไงดีอะ <laughs> เริ่มยังไงดีพระอาจารย์
ชื่อแม่ชีอะไร
ชื่อจริงชื่อแม่ชีสนมพุทธรักษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแม่แดงค่ะ
อายุ
อยู่อายุ64ปีค่ะ อยู่วังน้อยอยุธยาค่ะ
ตอนนี้บวชได้กี่พรรษาแล้ว
ได้3 พรรษาค่ะ
3 พรรษาแล้ว เอาเหตุผลที่บวชเป็นแม่ชี นิดนึงนิดนึงเกินเกินนะอย่ายาว
ที่บวชเป็นแม่ชีก็ มันอย่างเงี้ยมันมีทุกข์มันทุกข์มาก เลยไปปฏิบัติธรรมก็เลยเจอ ทุกข์ ก็เลยให้เราได้บวช
บวชครั้งแรกเนี่ยปฏิบัติครั้งแรกเลยเนี่ยปฏิบัติแบบไหน
อานาปานสติค่ะ
แล้วทำให้ทุกข์คลายลง เยอะไหม
ก็คลายลงมั่งค่ะ ถึงได้ออกมาบวช ค่ะ มาที่นี่ก็มีพระอาจารย์น้องชายพระอาจารย์เตี้ยแล้วก็ครูบาที่ชวน
พระอาจารย์เตี้ยไหน
อาจารย์เตี้ยน้องชาย
เอาเตี้ยเนี่ยนะ โอ้
เจ้าค่ะ ท่านไปอินเดียท่านก็เลยชวนเพราะว่าเราอยู่ตรงนู้นมันไม่ดีขึ้นเนาะมันไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ว่าจะมา สอนอย่าง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่นี่แล้วก็ท่านหลวงตาเนาะ ก็เลย พระอาจารย์ก็เลยชวนว่าไปวัดสมนัตกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยดูด้วยไม่เคยได้มาทางสายทางนี้ มาครั้งแรกหลวงตาเข้ามาพอดี อยู่ที่นี่เลยค่ะ หลวงตาบอกอ้าวยายมาแต่ไหนว่างั้นนะ <laughs> บอกมาแต่วังน้อยเจ้าค่ะ ทำกับเขาเป็นไหมล่ะเนี่ย บอกไม่เป็นเจ้าค่ะไม่เคยรู้จัก <laughs> ไม่เคยได้ทำ นี่ว่านึกในใจ โอ้ยหลวงตาพระเฮ็ดหยังน้อวี่คือจังหูสั่งวี่เด้จังซี่นะเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังได <laughs> หมายความว่าจังไดเขาบ่เคยเห็น ก็เลยลองมาทำดู วันแรกเนาะ ทำวันแรกก็ ทำไม่เป็นหรอก <laughs> ทำไม่ได้เข้าจังหวะอย่างหลวงตาก็เลยสอนท่านหลวงตาสอนให้ทำอย่างนี้ ก็เลยเข้าใจขึ้น พอได้ออกไปเดินจงกรม3 วันแรก ยังก็ไปดำนาซะ <laughs> ยังก็ไปดำนาเลยโอ้โหขาก็เจ็บง่วงก็ง่วง 3 วันพอวันเข้าวันที่4ก็ แม่ชีชื่ออะไรจำไม่ได้แม่ชีอะไรนะที่อยู่กับเราทางนู้น แม่ชีอะไร แม่ชีอีท ก็เลยเดินแกเห็นเราเดินเซไปเซมาแกก็เลยเข้าไป แม่เป็นอะไรเนี่ย บอกไม่รู้มันเป็นอะไรมันง่วง มันง่วงแล้วมันก็ ปวดขาปวดอะไรก็เลยแกก็เลยมาบอกว่า แม่ต้องดูแม่ต้องมีสติดูที่เท้าเวลาเดินแกก็มาสอนเรา มันมีแต่ความคิดขึ้นมาความคิดขึ้นมาพอคิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ ง่วงมันก็ขึ้นมาตอนนี้มันขึ้นมามีแต่ง่วงแต่ง่วงตอนนี้มันง่วงขึ้นมา แกก็เลยมาบอก ให้เราเดินใช้สติเลยก็เลยรู้ทาง ก็เลยเดินอย่างที่แม่จีบอก ก็เลย เบาขึ้น ไม่ง่วง พอวันที่ห้า วันที่ห้าวันที่หกเนาะวันที่หกวันที่หกนี่จะเห็นความคิดมันเกิด มันขึ้นมาแล้วมันก็ดับขึ้นมาแล้วก็ดับแล้วก็ง่วงมันก็ ดับลงไปด้วยกันมันดับขึ้นดับ เดี๋ยวก็เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับลงดูมันพอเดินเดินไปเอ้า มันเกิดสภาวะ ที่อย่างที่แม่ชีท่านบอกกันแหละแล้วก็เดิน ก็ได้สภาวะอีนั้นมา ก็รู้สึกสว่างขึ้นเบาขึ้น ดีขึ้นค่ะ
อุ้ยมาครั้งแรกนี่ได้เห็นสภาวะเกิดดับเลยเหรอ
เห็นค่ะ
โอ้เอ๊ะ
วันที่สี่ วันที่สี่วันที่หกกับวันที่ห้าวันที่หกวันที่หกค่ะจ้าวันที่หกค่ะ
ตอนนี้เห็นว่า อ๋อวันที่6 เนาะ ที่มาทั้งหมดนี่วันไหนแม่ดีที่สุดเนาะ
วันที่หกอะค่ะ
วันที่6ดีที่สุดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เบาแบบเบาเบาสบาย
ที่ว่าบวชมา3 พรรษาแล้วเนี่ย3พรรษาเนี่ยปฏิบัติแบบไหนมาก่อนตลอดเนี่ยที่ตลอดเวลาที่ปฏิบัติมา
ก็ ดูลมหายใจอะค่ะ ดูลมหายใจ เอาสติ
มีผลกับการกับสิ่งที่ได้ตอนที่ดูลมหายใจเนี่ยได้เห็นสภาวะเกิดดับแบบนี้ไหม
ดูลมหายใจ ได้เห็นค่ะ
เห็นแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะเหมือนกันแต่ว่า อันนี้จะเด่นกว่า อันนี้จะสว่างกว่าแต่ที่เห็นตรงนู้นก็ที่ได้เห็นก็ นั่นก็สว่าง
วิธีการที่ได้เนี่ยแบบไหนที่ว่าเราคิดว่า
เดินจงกรมอะค่ะเดินจงกรม
เห็นได้ง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
เร็วกว่า
เดินใช่ค่ะ เดิน
รักษาได้นานกว่าไหม
นานค่ะ ได้นานกว่า
ก็เป็นตามอานิสงส์ของการเดินจงกรมเนาะ
ค่ะ
เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
แล้ว เห็นว่าได้ยินว่า แบกบาตรแบกกฎมาว่าจะมาเข้าพรรษาอยู่ที่นี่เลยเนี่ยยังไม่เคยรู้จักเลยแล้วทำไมถึงตัดสินใจมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไม่
อะไรเป็นเหตุถึงว่าต้องยอมตัดสินใจมาเนี่ย
ก็อยากจะมาอยู่แล้วล่ะค่ะอยากจะออกไปทางไหนก็ไปในทางไหนก็ไป ถ้าจะไปเข้าพรรษาที่ไหนก็จะไปเพราะว่าตรงนั้นพระอาจารย์ท่านไม่อยู่ก็เลยขออนุญาตท่านว่า ไปทางไหนก็ไปแล้วพอดี พาน้องชายชวนพอดีก็เลยมากัน
โอ้อาจารย์เตี้ยเป็นน้องชายแท้ๆบอก
ใช่ค่ะ
โอ้ หายากเนอะพี่น้องบวชกันทั้งคู่เนอะ เอาแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหม
คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วค่ะ
โอ้60แล้วเนอะน่าจะไม่มี <laughs> เนอะ
<laughs> เป็นพี่คนโตน้องๆก็ไปอยู่ต่างประเทศกัน
โอ้ยังมีน้องอีก
ค่ะมีทั้งหมดเลย7 คนค่ะ
โธ่มีผู้ชายอีกไหม
ผู้ชาย2
อ๋อมีโอกาสก็พามาบวชให้หมดเนาะ
ลอง มา <laughs>
เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิไปเนาะ คาดหวังอะไรกับการที่จะมาอยู่ที่วัดป่าโสมพนัสรอบนี้เนี่ย
คาดหวังอะไรก็ คาดหวังก็คาดหวัง ไม่อยากเกิดนะคะ <laughs> ความคาดหวัง
ท่านกล้าพูดเนาะเป้าหมายแบบนี้เนาะ
มีเป้าหมาย จะมีเป้าหมายไม่อยากเกิดคือมันเกิดมามันทุกข์มากไม่อยากเกิดอีกแล้ว
โอ้ คุณแม่ฟังเทศของ องค์หลวงตาแล้วเนี่ย มีความรู้สึกยังไง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคือท่านหลวงตาพูดนี่คือเป็นทางเลย มองเห็นทางเลย ค่ะเข้าใจ พอท่าน บอกมานี่เราจะมองเห็นหนทางที่เราจะไป
ที่ผ่านมา3 พรรษาเนี่ยที่แม่บวชมาเนี่ยแม่อยู่มาทั้งหมดกี่วัดแล้ว
โอ้ไม่รู้กี่วัดแล้วค่ะไม่รู้กี่วัดไม่รู้ไปนู่นนี่นั่นเยอะอยู่แต่ว่า
ทำไมถึงไปเยอะหลายอ่ะ
<laughs> ก็เขาบอกแล้วเขาบอกว่าแม่เป็นหมาขี้เรื้อน <laughs> ไปอยู่ตรงไหนก็คันใช่ไปตรงไหนก็คันอยู่ตรงไหนก็คันวันนี้เราก็บอกมันยังเกาไม่ถูกที่
โอ้เขาว่าอย่างนั้นเหรอ อ๋อ
<laughs> บอกเราเป็นหมาขี้เรื้อนเราไม่เคืองหรอกจริงๆมันจริงๆ
อ้าว แม่ไปมาเยอะหลายที่แบบนี้นะพอมาเจอวัดป่าโสมพนัสแล้วเนี่ยแม่เกิดความรู้สึกอะไรในจิตในใจบ้าง
ที่เนี่ย ดีมาก ชอบ ค่ะ
ยังเป็นแม่ชีอยู่ที่นี่มันหนักนะ
หนักก็ไม่เป็นไรค่ะทำที่เท่าที่ทำได้
ปกติมันจะต้องทำเกินกว่าที่ทำได้นะ
ท่านหลวงตาบอกแล้วเมื่อวานนี้บอกเนี่ยแต่มาขนหินมาฉาบปูนอะไรของหลวงตา
เพราะมันหนักอยู่เลย
ก็ไม่เป็นไรค่ะช่วยทำมีอะไรก็ช่วยทำได้ค่ะขอให้แม่ชีที่อยู่ที่นี่ก็ขอให้บอก ว่าจะให้แม่ช่วยทำอะไรก็บอกนะคะ
โอ้ยโมทนาเนาะท่านก็น่าจะ ท่านว่าน่าจะว่าง่ายอยู่เนาะ แต่ได้คุยได้นิดหน่อยแล้วล่ะว่าโอ้น่าจะเจริญขึ้นอยู่หรอก เนาะก็ขอให้ ได้ตามที่หวังเนาะแล้วก็
สาธุเจ้าค่ะ
ข้อวัดปฏิบัติที่เนี่ยเป็นไงบ้างที่ว่า นอน ที่เขาว่านอนดึกตื่นเช้าแบบเนี้ยนะ
ไม่เป็นอุปสรรคค่ะเพราะว่าเราทำอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่เป็น
ถึงอยู่บ้านก็ทำถึงอยู่วัดไหนก็ทำเหมือนกันแบบนี้ ตื่นจริงๆแล้วมันตื่นมันไม่หลับ
เอา
ตีสองตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันไม่หลับหรอก
โอ้ก็น่าจะ
ตื่นพอถึงเวลามันก็ตื่นละ
นี่แหละเราอยากได้คน
ไม่ต้องปลุกนาฬิกาไม่ต้องปลุกเลยปลุกเองปลุกนาฬิกา
ปลุกนาฬิกาคือเราไปกดมันก่อน
เรากดเราตื่นก่อนนาฬิกา
คุณแม่อยากฝากอะไรไว้กับ ผู้ที่ฟังทางบ้านไหม
ก็ฝากจะฝากอะไรดีฝากให้ นี่เนี่ยมาทำมาปฏิบัติ มันไม่มีส่วนเสียมีแต่ส่วนได้มีแต่บุญกุศลทั้งนั้น ให้เราพ้นทุกข์ จะได้ไม่ทุกข์ จะได้หมดทุกข์กัน ใครทำได้ ใน เนี่ยที่เรามาทำเนี่ย มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยไม่มีความทุกข์หรอก ถ้าเรารู้จัก เพราะเราพวกเราก็ ทุกข์กันมาเยอะเนาะ ทุกข์กันทุกคน หรือใครไม่ทุกข์ <laughs> ค่ะ ขอให้
อนุโมทนา
จะ
สา
สาธุเจ้าค่ะ
ธุ